มาเด้อมาเด้อค่ะมาเด้อสดหอนๆ เพื่อนๆจ๋า มากิน บะหมี่เกี๊ยวกับจิตตาค่ะทุกคน บะหมี่เกี๊ยวหมูแดงนะคะเพื่อนๆ น่ากิน โดนกากหมูค่ะเพื่อนๆ กากหมูก็แซ่บค่ะ มันกรอบ เกี๊ยว เกี๊ยวอร่อยนุ่ม นี่จะเป็นริมคลองค่ะเพื่อนๆจิตตาก็จะนั่งริมคลองนี่แหละค่ะทุกคน แซ่บ อือหือ เกี๊ยว เกี๊ยวอร่อยนุ่ม ตรงนี้ก็จะเป็นถนนนะคะพุทธมณฑลสายหนึ่งค่ะเพื่อนๆ เกี๊ยว เกี๊ยวอร่อยนุ่ม เนี่ยค่ะ ก็เป็นรถ ซาเล้งริมทางค่ะจอด นี่ก็จะเป็นป่ากล้วยบรรยากาศดีมากค่ะเพื่อนๆค่ะ กินแต่เขาไร้กับเบื่อค่ะ แซ่บๆน้ำกัน อร่อย โดนกากหมูค่ะเพื่อนๆ กากหมูก็แซ่บค่ะ มันกรอบ นี่จะเป็นริมคลองค่ะเพื่อนๆจิตตาก็จะนั่งริมคลองนี่แหละค่ะทุกคน มีเกี๊ยว อืม ตรงนี้ก็จะเป็นถนนนะคะพุทธมณฑลสายหนึ่งค่ะเพื่อนๆไม่เอ่ย มีเกี๊ยวหมูแดงนะคะเพื่อนๆมีลูกชิ้นด้วยนะคะ กินแต่เขาไร้กับเบื่อค่ะ แซ่บๆน้ำกัน อร่อย ร้อน ได้ค่ะมาเด้อ มาค่ะเพื่อนๆแซ่บ มาเด้อมาเด้อค่ะมาเด้อสดหอนๆพี่ตากินบะหมี่เกี๊ยวตรงไหนรู้ไหมเพื่อนๆอืม ตรงนี้ก็จะเป็นป่ากล้วยนะคะ เด้อค่ะมาเด้อ มาค่ะเพื่อนๆแซ่บ มาเด้อมาเด้อค่ะมาเด้อสดหอนๆ พี่ตากินบะหมี่เกี๊ยวตรงไหนรู้ไหมเพื่อนๆอืม ตรงนี้ก็จะเป็นป่ากล้วยนะคะ เกี๊ยว เกี๊ยวอร่อยนุ่ม พี่ตากินบะหมี่เกี๊ยวตรงไหนรู้ไหมเพื่อนๆอืม ตรงนี้ก็จะเป็นป่ากล้วยนะคะ เกี๊ยว เกี๊ยวอร่อยนุ่ม แซ่บ อือหือ โดนกากหมูค่ะเพื่อนๆ กากหมูก็แซ่บค่ะ มันกรอบ นี่ก็จะเป็นริมคลองค่ะเพื่อนๆจิตาก็จะนั่งริมคลองนี่แหละค่ะทุกคน โดนกากหมูค่ะเพื่อนๆ กากหมูก็แซ่บค่ะ มันกรอบ เนี่ยค่ะ ก็เป็นรถ ซาเล้งริมทางค่ะจอด นี่ก็จะเป็นป่ากล้วยบรรยากาศดีมากค่ะเพื่อนๆค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นถนนนะคะพุทธมณฑลสายหนึ่งค่ะเพื่อนๆ ตรงนี้ก็จะเป็นถนนนะคะพุทธมณฑลสายหนึ่งค่ะเพื่อนๆ มาเด้อมาเด้อค่ะมาเด้อสดหอนๆร้อน ร้อน เพื่อนๆจ๋ามากิน บะหมี่เกี๊ยวกับจิตตาค่ะทุกคน บะหมี่เกี๊ยวหมูแดงนะคะเพื่อนๆ น่ากินมากๆค่ะเพื่อนๆจ๋า พี่ตากินบะหมี่เกี๊ยวตรงไหนรู้ไหมเพื่อนๆอืม ตรงนี้ก็จะเป็นป่ากล้วยนะคะ ร้อน ตรงนี้ก็จะเป็นถนนนะคะพุทธมณฑลสายหนึ่งค่ะเพื่อนๆไม่เอ่ย มีเกี๊ยวหมูแดงนะคะเพื่อนๆมีลูกชิ้นด้วยนะคะ เกี๊ยว เกี๊ยวอร่อยนุ่ม โดนกากหมูค่ะเพื่อนๆ กากหมูก็แซ่บค่ะ มันกรอบ ร้อน แซ่บ อือหือ นี่ก็จะเป็นริมคลองค่ะเพื่อนๆจิตาก็จะนั่งริมคลองนี่แหละค่ะทุกคน พี่ตากินบะหมี่เกี๊ยวตรงไหนรู้ไหมเพื่อนๆอืม ตรงนี้ก็จะเป็นป่ากล้วยนะคะได้ค่ะมาเด้อ มาค่ะเพื่อนๆแซ่บ นี่ก็จะเป็นริมคลองค่ะเพื่อนๆจิตาก็จะนั่งริมคลองนี่แหละค่ะทุกคน ร้อน ร้อน มีเกี๊ยว อือหือ กินแต่เขาไร้กับเบื่อค่ะ แซ่บๆน้ำกัน อร่อยได้ค่ะมาเด้อ มาค่ะเพื่อนๆแซ่บ ร้อน ตรงนี้ก็จะเป็นถนนนะคะพุทธมณฑลสายหนึ่งค่ะเพื่อนๆ โดนกากหมูค่ะเพื่อนๆ กากหมูก็แซ่บค่ะ มันกรอบ เกี๊ยว เกี๊ยวอร่อยนุ่ม กินแต่เขาไร้กับเบื่อค่ะ แซ่บๆน้ำกัน อร่อย เกี๊ยว เกี๊ยวอร่อยนุ่ม เพื่อนๆจ๋า มากิน บะหมี่เกี๊ยวกับจิตตาค่ะทุกคน บะหมี่เกี๊ยวหมูแดงนะคะเพื่อนๆน่ากิน เกี๊ยว เกี๊ยวอร่อยนุ่ม พี่ตากินบะหมี่เกี๊ยวตรงไหนรู้ไหมเพื่อนๆอืม ตรงนี้ก็จะเป็นป่ากล้วยนะคะได้ค่ะมาเด้อ มาค่ะเพื่อนๆแซ่บ มาเด้อมาเด้อค่ะมาเด้อสดหอนๆ เนี่ยค่ะ ก็เป็นรถ ซาเล้งริมทางค่ะจอด นี่ก็จะเป็นป่ากล้วยบรรยากาศดีมากค่ะเพื่อนๆค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นถนนนะคะพุทธมณฑลสายหนึ่งค่ะเพื่อนๆ